อ่ะโอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของนะครับ ทบทวนนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันไปถึงเรื่องตัว ปัจจัยที่มีผลต่อเบี้ยประกันนะครับ ของตัวประกันอัคคีภัยนะครับอ่ะทบทวนกันนิดนึงนะครับ ครั้งที่แล้วมีอะไรบ้าง นะมาดูนะฮะ สิ่งแรกนะครับ ก็คือปัจจัยที่จะมีผลต่อเบี้ยประกันเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดอยู่หกปัจจัยนะครับ มีทั้งหมดอยู่หกปัจจัยนะหนึ่งก็คือลักษณะสิ่งปลูกสร้างนะครับสถานที่ตั้งลักษณะของสิ่งปลูกสร้างนะครับลักษณะการใช้สถานที่และสุดท้ายเลยก็คือ ระยะเวลาในการเอาประกันนะครับมากน้อยนะฮะลักษณะสิ่งปลูกสร้างแบ่งเป็นสามนะครับสามชั้นก็คือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับ แบ่งตามลักษณะของสิ่งปลูกสร้างก็คือว่าถ้ามันมีคอนกรีตเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นบ้านชั้นหนึ่งนะครับถ้าชั้นสองคือมีคอนกรีตต่ำกว่าแปดสิบแต่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าเป็นต่ำกว่าห้าสิบลงมาหรือว่าจะเป็นไม้ล้วนหรือว่าจะเป็นลายล้วนก็ตามที่ไม่ใช่คอนกรีตนะครับถึงแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เราจะเรียกว่าบ้านชั้นสามนะครับหรือตัวบ้านไม้ล้วนนี่คือลักษณะนะครับยิ่งถ้าถ้าอยู่ในชั้นที่ต่ำมากก็ชั้นที่สูงนะครับชั้นหนึ่งนี่คือชั้นเกรดดีสุดลงสองรองลงมาแล้วสามก็คือ เสี่ยงสูงสุดนะครับ ต่อนะ ถัดมาครับ ลักษณะสิ่งปลูกสร้างนะครับอย่างบอกว่าเราเรียงตามความเสี่ยงนะครับชั้นหนึ่งเสี่ยงน้อยสุดชั้นสองเสี่ยงมากสุดนะครับแล้วก็ชั้นสามก็เสี่ยงรองลงมา สถานที่ตั้งของสิ่งปลูกสร้างนะครับก็ต้องดูว่าใกล้แหล่งชุมชนไหมใกล้ สถานีดับเพลิงไหมอยู่ในชุมชนแออัดไหมนะครับถ้าคุณอยู่ในชุมชนแออัดเบี้ยก็จะสูงหรือบางทีก็ไม่รับเลยนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่เกิดอัคคีภัยได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าคุณอยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็มีโอกาสที่เบี้ยจะต่ำลงนะครับเพราะพื้นที่นั้นมีความเสี่ยงนะครับที่เกิดอัคคีภัยน้อยแต่ถ้าเกิดจริงก็จะ มีโอกาสที่ดับไฟได้เร็วขึ้นนะครับเบี้ยก็เลยจะถูกกว่า ถัดมาครับ สถานที่ตั้งนะครับของสิ่งปลูกสร้างนะฮะเราแบ่งเขตเป็นสองเขตมีเขตธรรมดาเขตอันตรายนะครับแต่ส่วนใหญ่โจทย์ถามเขตอันตรายเขตอันตรายคือเขตที่มันอาจจะเกิดเกิดตัวอัคคีภัยค่อนข้างบ่อยนะครับเราจะเรียกเขานี่ว่าเขตอันตรายเนาะ โอเคไหมครับ ซึ่งเขตอันตรายแบ่งเป็นสองเขตนะครับถ้าเขตกก็จะอันตรายพอสมควรนะครับแต่ไม่สุดนะก็คือมีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นพวกวัสดุที่มันติดไฟง่ายนะครับตั้งแต่ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าสิบ แต่ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีวัตถุที่มันติดไฟง่ายเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะถือว่าชั้นขอนะครับก็คือเป็นเขตอันตรายแบบขอนะครับดังนั้นก็จะมีเขตที่มันไม่อันตรายนะครับหรือเขตทั่วไปก็คือมีวัสดุทนไฟไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมฮะเมื่อกี้วัสดุไม่ทนไฟให้ดูเขตอันตรายนะครับถ้าวัสดุทนไฟก็ดูเขตธรรมดาหรือเขตไม่อันตรายนั่นเองนะครับผม มาครับเข้าสู่เรื่องที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับวิธีคิดเบี้ยนะครับลองแบ่งตามลักษณะนะครับวิธีคิดเบี้ยแบ่งตามลักษณะของภัยนะเราแบ่งตามลักษณะของภัยหนึ่งคือภัยโดดเดี่ยวนะครับจริงๆถามว่าภัยโดดเดี่ยวคืออะไรภัยโดดเดี่ยวคือบ้านที่มันอยู่ห่างจากคนอื่นพอสมควรโอกาสที่มันจะเสี่ยงการติดไฟเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับเราเลยเรียกว่าภัยโดดเดี่ยวนะครับภัย อ่าโดดเดี่ยวนี่คือดีไหมจริงๆมันดีนะฮะเพราะว่าโอกาสที่มันจะ ถ้าไหม้ก็ไหม้แค่ตัวเองนะครับหรือถ้าคนอื่นไหม้ก็ก็จะไม่มาถึงตัวเองนะครับเพราะอยู่ไกลกัน แล้วก็จะมีภัยบ็อกซ์นะครับตัว ตัวภัยบล็อกนี่ก็คือภัยที่มันต่อนะครับคือไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยวชื่อว่าภัยบล็อกซ์นะครับ อาจจะคำนี้อาจจะไม่ก็เห็นในข้อสอบหลานะครับแต่ดูไว้แล้วกันเนาะกำหนดเบี้ยประกันขั้นต่ำนะครับของวาระคีภัยนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อกรมซื้อทุนเท่าไหร่ก็ตามนะครับพื้นฐานเบี้ยจะไม่ต่ำกว่าหกร้อยบาทนะครับ ดูเป็นพวกทั่วไปนะครับ ลักษณะของสิ่งปลูกสร้างนะฮะภัยโดดเดี่ยวคืออะไรครับก็คือมีสิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งก็คือปูนล้วนกับปูนล้วนนะครับห่างกันต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสิบเมตรนะครับคือสิบเมตรได้แต่ห้ามต่ำกว่าสิบเมตรนะครับแล้วก็นอกนั้นนะครับที่ไม่ใช่ข้อกอก็จะต้องห่างกันยี่สิบเมตรอ่ะเป็นยังต่อไปนี้ครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ บ้านปูนล้วนกับบ้านปูนล้วนห่างกันสิบเมตรเห็นไหมครับบ้านปูนกับบ้านไม้เห็นไหมครับห่างกันยี่สิบเมตรคือชั้นหนึ่งกับชั้นหนึ่งเท่านั้นที่ห่างกันได้สิบเมตรขึ้นไปแต่ถ้าเป็นชั้นอื่นต้องห่างกันยี่สิบเมตรนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่าภัยโดดเดี่ยวบ้านหลังนี้จะเป็นภัยโดดเดี่ยวไหมเป็นครับเพราะมันห่างจากชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งคือสิบ นะครับเห็นไหมชั้นหนึ่งกับชั้นสองคือสิบชั้นหนึ่งกับชั้นสามคือยี่เอ่อชั้นหนึ่งกับชั้นสองคือยี่สิบชั้นหนึ่งกับชั้นสามคือยี่สิบชั้นสองกับชั้นสามชั้นสามชั้นสองคือยี่สิบนะฮะแบบนี้เราเรียกว่าภัยโดดเดี่ยวมันบ้านทุกหลังในที่นี้นะฮะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็นภัยโดดเดี่ยวทั้งหมดเลย นะครับ ไปต่อนี่ฮะ คราวนี้นะครับ แล้วภัยที่ไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยวนะครับหรือตัวภัยบล็อกนี่คืออะไรครับ ภัยถ้าคุณไม่ได้อยู่ลักษณะเกณฑ์ของภัยโดดเดี่ยวเมื่อกี้คือคุณไม่ใช่บ้านชั้นหนึ่งกับบ้านชั้นหนึ่งห่างกันสิบนะครับไม่ใช่บ้านชั้นอื่นห่างกันยี่สิบนะครับคุณจะไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยวเมื่อไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยวอัตราการเกิดอัคคีภัยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยจะเพิ่ม surcharge เข้าไปนะครับแต่ก็ถามว่ากรณีเพิ่ม surcharge เพราะอะไรเพราะสิ่งปลูกสร้างนั้นไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยวนะครับหรือบางทีก็ถามว่ากรณีถ้าไม่ใช่ ถ้า บ้านไม่ใช่แบบ ภัยโดดเดี่ยวนะครับก็จะถูกคิดอะไรเพิ่มก็ตอบว่าคิดเบี้ยเพิ่มนะครับหรือเป็น surcharge นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกรณีที่เป็นอาคารสูงเป็นตัว high surcharge เนี่ยนะครับเขาก็จะคิดตั้งแต่ อาคารที่สูงเกินเจ็ดชั้นขึ้นไปนะครับน้ำชั้นที่แปดเวลาที่เราดูก็มีข้อเดียวครับที่เขาบอกว่าเจ็ดชั้นขึ้นไปก็เลือกข้อนั้นนะครับอ่ะคราวนี้เผลอๆนะครับบางทีถ้าเผลอไปเจอข้อสอบก็ดูผ่านๆได้นะครับนานๆจะออกที อัตราเบี้ยประกันเพิ่มนะครับสิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งก็ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างชั้นสองคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งปลูกสร้างชั้นสามคือ ศูนย์จุดศูนย์หกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบจากทุนประกันนะครับผม เห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับสอง ห้า หกอืมไล่ไปให้ดีนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นทวนอีกทีนะครับภัยโดดเมื่อไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยวจะถูกคิดชาร์จเบี้ยเพิ่มก็เป็นชาร์จคือความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ารวมเป็นอาคารสูงหรือเป็น high surcharge เนี่ยนะครับก็ต้องเจ็ดชั้นขึ้นไป นะครับ ภัย box หรือครับ box ก็จะมีแบ่งออกเป็นห้าโซนนะครับสองโซนแล้วกันกทมนะครับก็จะมีเขตธรรมดานะครับอ่า ก็แบ่งตามการใช้สถานที่ลักษณะสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอาจจะมี surcharge คิดเพิ่มนะครับถ้าเป็นลักษณะไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยว นะครับแล้วก็จะมีเขตอันตรายนะครับ ต่อมาเขตภูมิภาคจะมี แบ่งตาม เขตทั่วไปนะครับการใช้สถานที่ลักษณะของสิ่งปลูกสร้าง surcharge ตามสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วแล้วก็จะมีเขตอันตรายนะครับ และตัวเขตภูมิภาคเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขตชั้นเมืองอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าในคณะศาสตร์ของ อัคคีภัยส่วนภูมิภาค นะครับมีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ ก็ตอบว่าห้าชั้นนะครับซึ่งไม่ใช่ภัยโดดเดี่ยวตอบมาห้าชั้นซึ่งตอบว่าสิ่งปลูกสร้างส่วนภูมิภาคจำไว้ก็ห้านะครับก็จะมีเขตธรรมดานะครับเขตอันตรายแล้วก็เขตชั้นเมืองนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามว่ากันไปนะครับ ต่อมาฮะ ลักษณะของภัยของสิ่งปลูกสร้างนะครับก็ไปดูลักษณะของการใช้สถานที่ครับถ้าคุณใช้บ้านอยู่อาศัยก็จะเสี่ยงน้อยสุดนะครับร้านค้าเสี่ยงมากสุดแล้วก็โรงงานก็ เออร้านค้าเสี่ยงมากแต่ไม่ถึงสุดนะครับถ้าเป็นโรงงานเสี่ยงมากก็มีทั้งเครื่องจักรมีทั้งความร้อนมีทั้งไฟฟ้าเยอะมากนะครับแล้วมีหม้อน้ำด้วยนะเพราะฉะนั้นจะเรียงจากเสี่ยงน้อยสุดก็คือบ้านอยู่อาศัยและเสี่ยงมากสุดก็คือโรงงานนะครับ ประมาณนี้เสี่ยงจากมากไปน้อยนะฮะมาอีกอันนึงนะครับเพิ่มเติมในกรณีตึกแถวต้องถามว่าตึกแถวคืออะไรนะครับตึกแถวคืออาคารที่ก่อสร้างเป็นแนวยาวนะครับเป็นแถวยาวตั้งแต่สองคูหาขึ้นไปให้จำคำนี้ดีนะครับว่าสองคูหาคือไม่จำเป็นว่าต้องมีสามนะครับมีกี่ชั้นไม่ไม่จำกัดจำนวนชั้นนะขอแค่มันมีสองคูหานะครับมีสองช่องให้พุนขึ้นไปเราถือว่าเป็นตึกแถวได้ทั้งหมดเราสามารถเรียกเขาว่าตึกแถวได้ทั้งหมดนะครับก็คือตั้งแต่สองคูหาขึ้นไปเพราะฉะนั้นจำนวนชั้นไม่ต้องไป fix นะตึกแถวเนี่ยมีแค่ชั้นเดียวก็ได้นะครับและต่อมาคือคำว่าภัยตัวเองนะครับหรือ self risk นะครับ ในตารางกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยมาตรฐานหมายถึงการเสี่ยงภัยจากการใช้สิ่งนั้นนะครับจากการใช้สถานที่ในการประกอบการเช่นถ้าคุณใช้สถานที่ในการอยู่อาศัยความเสี่ยงภัยก็น้อยนะครับถ้าคุณใช้สถานที่นั้นในการทำร้านอาหารความเสี่ยงก็มากขึ้นหน่อยนะครับถ้าคุณทำเป็นโรงงานเลยความเสี่ยงก็สูงมากๆนะครับอันนี้คือลักษณะของภัยตัวเองนะครับคือภัยที่มันไอ้อัคคีภัยมาตรฐานนี่แหละเกิดจากการที่เรา พื้นที่นะครับที่อยู่อาศัยตรงนั้นไปทำธุรกิจบางอย่างที่ทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับตัวอาคารนี่เองนะครับ อ่ะต่อมานะครับเราไปดูแนวข้อสอบบ้างนะครับข้อยกเว้นในส่วนของประกันอ่าอัคคีภัยแล้วก็ปัจจัยที่มีการกำหนดตาเบี้ยนะครับจากสองคลิปที่แล้วนะครับอ่าสอง part เนี่ยไม่ใช่สองคลิปโอเคไปดูกันเลยนะฮะข้อถามว่าลำดับชั้นของสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันแบ่งออกเป็นกี่ลำดับฮะมีแค่สามลำดับนะครับสิ่งปลูกสร้างแบ่งเป็นสามชั้นคือสิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งนะครับมีคอนกรีตแปดสิบเปอร์เซ็นต์ชั้นสองก็คือห้าสิบถึงแปดสิบชั้นสามก็คือต่ำกว่าห้าสิบนะครับอ่ะคำตอบข้อสี่ถัดมา